ค่ะ หลังจากที่เราพูดถึงการย่อยอาหารแต่ละประเภทไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาสรุปกันว่าอวัยวะแต่ละอวัยวะผลิตเอนไซม์ย่อยอาหารชนิดใดบ้างนะคะ แล้วก็เอนไซม์แต่ละชนิดนะคะ มันทำงานได้ดีที่ ค่า พี เอช ประมาณเท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะคะ ก็คือต่อมน้ำลายของเรา ต่อมน้ำลายของเราก็คือ salivary นะคะ salivary gland อ่า salivary gland หรือว่าต่อมน้ำลายเนี่ยนะคะ ก็จะผลิตเอนไซม์ที่ครูจะเขียนด้วยปากกาสีแดงว่าอะไมเลสนะคะ ซึ่งอะไมเลสนี่ก็จะย่อยนะคะ ย่อยคาร์โบไฮเดรต ต่อมาค่ะ อันที่สอง อวัยวะอันที่สองที่มีการผลิตเอนไซม์นะคะ แล้วก็สารที่เกี่ยวข้องในการย่อยอาหารก็คือกระเพาะอาหารนะคะ stomach โอเค กระเพาะอาหารก็จะผลิตเอนไซม์ในการย่อยจริงๆเนี่ยอยู่ทั้งหมดสามตัวนะคะ ก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าเพปซิน ซึ่งเพปซินเนี่ยตอนที่ยังเป็นเอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมใช้งาน เอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมใช้งานบางทีเขาก็เรียกว่าโปรเอนไซม์นะคะ เพปซินตอนยังไม่พร้อมใช้งานชื่อว่าเพปซิโนเจน อีกตัวหนึ่งก็คือเรนนินค่ะ เรนนินเนี่ยไม่พูดถึงในหนังสือเรียนของเรา R E N N I N นะคะ เรนนินเป็นอีกเอนไซม์หนึ่งที่ไม่พร้อมทำงานตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งตอนแรกมันจะมีชื่อว่าโปรเรนนิน ตัวต่อมาก็คือไลเปสนะคะที่ย่อยไขมันแต่ตัวนี้มันพร้อมทำงานอยู่แล้วนะคะ ตัวต่อมาก็คือที่กระเพาะหลั่งออกมา แต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอนไซม์นะคะ คุณจะเขียนด้วยปากกาสีเขียวแล้วกันถ้าไม่ใช่เอนไซม์ ก็คือกรดไฮโดรคลอริก เนื่องจากเอนไซม์ทั้งสามตัวในกระเพาะอาหารจะชอบทำงานในภาวะที่เป็นกรดนะคะ แล้วกรดเองก็เป็นตัวกระตุ้นให้เอนไซม์แปลงร่างจากไม่พร้อมใช้เป็นพร้อมใช้ด้วยนะคะ นอกจากกรดไฮโดรคลอริกแล้วก็ยังมีฮอร์โมนนะคะ อีกตัวหนึ่งที่หลั่งออกมานะคะ ไฮโดรคลอริกเนี่ย เอช ซี แอล เนี่ยเป็นไม่ใช่ฮอร์โมนนะคะ เป็นกรดเป็นสารอนินทรีย์ อีกตัวหนึ่งนั้นเป็นสารอินทรีย์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นฮอร์โมน ก็คือฮอร์โมนแกสตริน อันนี้เป็นฮอร์โมนนะคะ ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยก็คือมันจะทำหน้าที่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งกับอวัยวะเป้าหมายนะคะ ในกรณีของฮอร์โมนแกสตรินก็คือมันจะกระตุ้นการหลั่งของกระเพาะอาหารนะคะ โดยเฉพาะการหลั่งกรดและก็น้ำย่อย ถ้าถามว่าเอนไซม์แต่ละตัวย่อยอะไรนะคะ สองตัวแรกนี้ย่อยโปรตีนค่ะนะคะ ย่อยโปรตีน โปรตีนหรือพอลีเพปไทด์ก็ได้นะคะ ถ้าไลเปสตัวนี้ก็คือย่อยอ่าไตรกลีเซอไรด์ โอเค ต่อมาอวัยวะที่สามนะคะ ต่อจากกระเพาะก็คือลำไส้เล็ก small intestine นะคะ ซึ่งบริเวณที่มีกิจกรรมการหลั่งเอนไซม์เยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือ duodenum ลำไส้เล็กส่วนต้น duodenum เอนไซม์ที่หลั่งออกมาจากลำไส้เล็กก็จะมีอยู่ทั้งหมดหลายตัวด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากกลุ่มที่ย่อยโปรตีนก็จะมีตัวแรกก็คืออะมิโน เพปทิเดสนะคะ ตัวต่อมาก็คือไตรเพปทิเดส ตัวต่อมาเรียกว่าไดเพปทิเดส ทั้งหมดเป็นเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนและเป็นเอนไซม์ที่พร้อมทำงานอยู่แล้วนะคะ ตัวต่อมาค่ะ อันนี้จะย่อยสารตระกูลคาร์โบไฮเดรต มอลเทส ซูเครส และแลคเทส ทั้งหมดนี้ย่อยคาร์โบไฮเดรต ซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยก็คือน้ำตาลโมเลกุลคู่ ดังนั้นวงเล็บหน่อยแล้วกันนะคะว่าเป็นไดแซคคารายด์แล้วก็มีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ขออภัยแล้วก็มีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่ลำไส้เล็กสามารถผลิตได้นะคะ ก็คือไลเปสนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะย่อยไตรกลีเซอไรด์อีกแล้วครับท่าน สารที่เกี่ยวข้องในการย่อยนะคะของลำไส้เล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีฮอร์โมนอีกสองตัว แล้วก็มีสารที่ทำหน้าที่ปรับค่า พี เอช คือฮอร์โมนที่จะมาทำงานในลำไส้เล็กทั้งของลำไส้เล็กเองและที่มาจากที่อื่น แต่มาทำงานที่นี่เนี่ยก็จะชอบทำงานในสภาวะที่เป็นกลางหรือเป็นเบสอ่อนๆนะคะ ก็คือเลยเจ็ดเป็นนิดนึง เพราะนั้นเนี่ยจะต้องมีการปรับค่า พี เอช นิดนึง เพราะว่าในกระเพาะของเราอ่ะมันเป็นกรดนะคะ พอมาถึงลำไส้เล็กก็ต้องปรับค่าให้เป็นเบส สารที่ทำหน้าที่ปรับค่าให้เป็นเบสนะคะครูจะเขียนด้วยปากกาสีเขียว สารตัวนั้นชื่อว่าโซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมนะคะไบคาร์บอเนต หน้าที่ของนางก็คือปรับค่า พี เอช ให้เป็นเบสอ่อน แล้วก็มีฮอร์โมนค่ะ อีกสองตัว ตัวแรกก็คือที่ชื่อว่า ซีครีตินนะคะซีครีตินนะคะ แล้วก็ตัวที่สองฮอร์โมนที่ชื่อว่าโคลิโอโคลิโอซิโทไคนิน แล้วก็จริงๆมีอีกตัวหนึ่งบางที่ก็บอกว่าเป็นฮอร์โมน บางที่ก็บอกว่าเป็นเอนไซม์ สารตัวนี้ชื่อว่าเอนเทโรไคเนสค่ะจำได้ไหมในการย่อยโปรตีนเอนเทโรไคเนสมีบทบาทอย่างไรเอนเทโรไคเนสอ่ะคราวนี้มาดูหน้าที่ทีละตัวของมันนะคะถ้าซีครีตินก็คือกระตุ้นการย่อยโคลิโอซิโทไคนินก็กระตุ้นการย่อยนะคะนะคะ ก็คือกระตุ้นการย่อยในลำไส้เล็กนั่นเองนะคะ ส่วนเอนเทโรไคเนสก็คือกระตุ้นเอนไซม์ของตับอ่อนนะคะ pancreas ก็คือตับอ่อนนะคะ จากลำไส้เล็กเราไปดูตับอ่อนนะคะ เพราะว่าตับอ่อนเนี่ยจะมีท่อเชื่อมติดกับลำไส้เล็ก ตับอ่อนทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ในการย่อยสารต่างๆในลำไส้เล็ก อันที่สี่นะคะก็คือตับอ่อน pancreas ตับอ่อนนี้ก็จะผลิตเอนไซม์หลายตัว เอาตัวแรกที่เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มย่อยโปรตีนก่อนนะคะ ก็คือทริปซิน ทริปซินเนี่ยนะคะ มันเป็นโปรเอนไซม์มาก่อนก็คือไม่พร้อมใช้งานมาก่อน ก่อนหน้านี้มันชื่อก่อนเข้าวงการของมันมีอยู่ว่านะคะทริปซิโนเจน ทริปซิโนเจนนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ นอกจากทริปซินแล้วนะคะ ก็มีโปรเอนไซม์อีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่าไคโมทริปซิน ซึ่งไคโมทริปซินนะคะ ก็มีชื่อก่อนเข้าวงการก็คือเคยเป็นเอนไซม์ที่เป็นไม่พร้อมทำงานมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นมันชื่อว่าไคโมทริปซิโนเจนนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาก็ยังเป็นเอนไซม์ที่เคยเป็นโปรเอนไซม์มาก่อนนะคะ มีชื่อก่อนเข้าวงการ ซึ่งมันก็คือเอนไซม์ที่มีชื่อว่าคาร์บอกซีเพปทิเดสนะคะคาร์บอกซีเพปทิเดสเนี่ยชื่อก่อนเข้าวงการก็คือโปรค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของมันก็คือคาร์บอกซีเพปทิเดสนะคะ ซึ่งทั้งสามเนี่ยทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนค่ะนะคะ ย่อยโปรตีน พอ ลีเพปไทด์หรือว่าโปรตีนนะคะอ่ะถัดมานะคะ นอกจากเอนไซม์ที่สามารถย่อยโปรตีนแล้วนะคะตับอ่อนก็ยังสามารถสร้างเอนไซม์อื่นๆ เช่นในการย่อยคาร์โบไฮเดรต ตับอ่อนก็สามารถสร้างเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลสได้นะคะโอเคไหมอะไมเลสแล้วก็มีเอนไซม์ที่มีชื่อว่าไลเปสนะคะ ก็เหมือนเดิม คืออย่างนี้ ถ้าเป็นอะไมเลสก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตค่ะ ถ้าชื่อเหมือนเดิมก็ย่อยตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตนะคะ แป้งไกลโคเจนนั่นเอง ส่วนไลเปสก็จะย่อยไตรกลีเซอไรด์กลีเซอไรด์นะคะ ในการย่อยกรดนิวคลีอิกนะคะ ตับอ่อนก็สามารถสร้างเอนไซม์ได้เหมือนกัน ก็คือตัวแรกนะคะ ชื่อว่า D deoxyribonuclease นะคะ ตัวต่อมาก็คือ ribonuclease นะคะ ตัวต่อมาก็คือ nucleotidase ตัวต่อมาก็คือ nucleosidase ถ้าตัวแรกนะคะ deoxyribonuclease เนี่ยก็จะย่อย ดี เอ็น เอ ค่ะ ribonuclease ก็จะย่อย อาร์ เอ็น เอ นะคะสองตัวนี้เมื่อย่อยแล้วจะกลายเป็นนิวคลีโอไทด์ใช่ไหมคะ นิวคลีโอไทด์ก็จะถูกย่อยต่อด้วยนิวคลีโอทิเดส พอนิวคลีโอไทด์ถูกย่อยด้วยนิวคลีโอทิเดสจะได้นิวคลีโอไซด์นะคะ นิวคลีโอไซด์ก็จะถูกย่อยต่อด้วยนิวคลีโอซิเดสเป็นลำดับแบบนี้คลีโอซิเดสซึ่งทั้งหมดนี้คือกรดนิวคลีอิก nucleic acid นะคะ หรือว่าสารพันธุกรรม โอเค คราวนี้นะคะ ตัวที่ห้านะคะ ตับนั่นเอง liver นะคะ ของเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้สร้างเอนไซม์แต่ว่าสร้างสารที่ช่วยให้ไขมันแตกตัว สารที่ช่วยให้ไขมันแตกตัวเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า emulsifier นะคะ ไอ้เจ้า emulsifier ที่ตับสร้างนี้มันก็คือน้ำดีนั่นเองค่ะ น้ำดีก็คือ B I L E S A L T นะคะ bile salt หรือว่าในวงเล็บนะคะ มันก็คือน้ำดี น้ำดีเนี่ยก็จะทำให้หยดไขมันนะคะ กลายเป็นนะคะ หยดไขมันเล็กๆๆๆๆๆๆที่แทรกตัวอยู่ในน้ำได้ เรียกว่า emulsion นะคะนะคะ ก็จะช่วยให้ไขมันย่อยง่ายขึ้นเนาะหรือบางคนใช้คำว่าทำให้หยดไขมันแตกตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นภาพรวมของอวัยวะกับเอนไซม์ที่อวัยวะเหล่านั้นผลิตในกระบวนการย่อยอาหาร